วันที่ 23 ธันวาคม 2568 นายวิวัฒน์นิติกาจนานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีลงพื้นที่ตรวจรับโครงการพัฒนาโครงสร้าง
ที่ดาขุดทำอันนี้เป็นกำแพงกันดินยาวทั้งหมดประมาณ 730 เมตรค่ะ สุดไปจนถึงปูนเลย ใช่ปูน
นะก็ให้เอา
พื้นฐาน ในพื้นที่จังหวัดราชบุรี
สุดไปถึง
เพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกในการสัญจรของประชาชนช่วงเวลา
ที่เราทำ มันจะได้ เป็นถนน
14 นาฬิกา ลงพื้นที่ตรวจรับโครงการก่อสร้างกำแพงกั้นดินคอนกรีตเสริมเหล็กสายชายคลองหมู่ที่
มันได้แล้ว 6 เมตร 6 เมตรได้ แล้วท่านผู้ใหญ่นะ
6 ตำบลบ้านไร่
ผู้ให้มาตามให้แล้ว
อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี
ผู้รับจะบอกว่าช้าได้ยังไง
โดยมีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ผู้นำท้องถิ่น และคณะกรรมการตรวจรับงาน ร่วมลงพื้นที่ตรวจสอบความเรียบร้อยของโครงการ นายวิวัฒน์กล่าวว่าโครงการดังกล่าว
ไฟใช่ไหม
เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และการป้องกันภัยพิบัติ เพื่อเพิ่มความมั่นคง และความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน พร้อมแนะนำให้ท้องถิ่นพิจารณาจัดทำแผน ปรับปรุงถนนในพื้นที่เพิ่มเติม เพื่อให้การสัญจรมีความสะดวกมากยิ่งขึ้น จากนั้นในเวลา 14:30 นาทีลงพื้นที่ตรวจรับโครงการปรับปรุงถนนแอสฟัลต์คอนกรีต
ถนนข้างคลองก็พังเลยแล้ว
สายเลียบคลองชลประทานหมู่ที่ 5 ถึงหมู่ที่
นะฮะ ดีฮะ เดี๋ยวจะมีชุด
6 ตำบลสวนกล้วยอำเภอบ้านโป่ง
ตรวจเยี่ยมให้
จังหวัดราชบุรี นายวิวัฒน์กล่าวเพิ่มเติมว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีให้ความสำคัญกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมอย่างต่อเนื่องเนื่องจากถนนที่ได้มาตรฐานจะช่วยเพิ่มความสะดวกในการเดินทางส่งเสริมการขนส่งสินค้า
ชุดตรวจเยี่ยมเป็นถนนของใครฮะ ของชลประทาน ต้องไปดูให้ชลประทานขอ ยกค่ากระแสไฟ ค่ากระแสไฟนี่ถ้าท้องถิ่นสามารถรับรองว่า
และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่อย่างยั่งยืน
โอเค เอาอย่า